ยิิิ้มเดนททางไไปั่วคุณผู้ชมเจ้าขา,มา,ขา,ม,ามาแล้วข้ามาแล้วจุ๊บมาแล้วค่ะได้ยินเสียงเห็นหน้ากันแบบนี้แนะ่นอนว่ามีเรื่องราวชวนยิ้มชวนกินชวนเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วล่ะค่ะถ้าพูดถึงโอ้ยชื่อของไก่อุบอลหลายหลายคนคงคิดว่าเป็นชื่อของสายพันธุ์ไก่กระดักกระดักใช่ไหมล่ะค่ะ แต่ไม่ใช่ชื่อของสายพันธุ์ไก่หากแต่เป็นชื่อสถานที่ที่เป็นแหล่งเลี้ยงไก่พื้นบ้านหกบ,บอลเป็นไก่ที่โด่งดังอำเภอศรีราชานั่นเองแต่วันนี้จุ๋มไม่ได้พาไปถึงศรีราชาน,นะคะแต่พามาที่ฉะเชิงเซาที่บางคราเขาก็มีไก่หกบ,บอลค่ะคุณผู้ชมเจ้าคะจะเป็นอย่างไรไปดูกันสิคะ คุณพี่ขาโทษนะคะข้าอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้คำว,ว่าไก่หูบอนไก่หูบอนมันเป็นยังไงคะาจึงไม่เคยเห็นค่ะข้าอ,อยากรู้จริงๆเหรออยากรู้สิคะมันเป็นยังไงนะคะที่วันนี้จะเป็นที่เติดเฉยนะเพราะว่า<อ><อ>แขกส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็จะชอบถามว่าไก่หูบอนมันคืออะไรอ๋อค่ะแน่ใจนะแน่ใจแน่ใจอยากรู้เหมือนกันทำไมต้องเป็นหูบอนเคอนเฟิร์มเลยว่าคอนเฟิร์มเลค่ะฮิ็บลับอันนี้เมืันวอร์ไม่จึงทำอะไรท่านแน่มีแน้ ร,รอ,อหเหร<ด>อคะสวัสดีค่ะคุณเอก่ะนี่นะคะออตลกลงเนี่ยเมนูวันนี้เด็ดเดดมีอะไรบ้างคะความจริงแล้วอาหารที่ร้านนี้เด็ดทุกเมนูนะคะเราะว,ว่าไก่คุบอนนี่เป็นไก่สายพันไก่บ้านคุบอนค่ะทําทอะไรก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะค่ะ,คะมันก็จะมีไก่ไก่นึ่งไก่ขั้วเกลือกะเพราไก่แล้วก็พวกแกงป่าต้มยำอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ต้องโชว์สักเมนูหนึ่งแล้วค่ะวันนี้ที่เุาจะโชว์ก็คือกระเพราไก่พริกแห้งแล้วก็แกงป่าไก่ โอ้โหโทษน,นะคะอันนี้ก็คือขั่วเองเหรอคะคพริกนี่ทำเองด้วยนะคะกแกยงนี่ทำเอง,องะะทำเองทุกอย่างค่ะฝีมือทำเองแล้วก็คือจะทำให้ดูเลยวันนี้จุมมาถึงที่ทั้งทีก็ต้องใช้เจ้าถิ่นสอนวิธีทำกันหน่อยแล้วเ่ะคะ่ะ ว่าวิธีทําไก่หุบบอลเขาทำกันอย่างไรแล้วรสชาติของไก่หุบบอลบางกะจะอร่อยถึงสวงสมคําร่ํำรือหรือไม่โอ้โหต้องตามต่ออาสาพายิมอาทิตย์หน้านะเจียจุ๊กจิ๊กอาสาจงพา,าไปยิ้มเดินทางไปยิมทั่วไทย